สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ะ สะดวกแล้วจ้ะ มาก็จัดเลยสิคะ ฮะ เอ้ย มึงนั่งบ่นอะไรวะอีโคก ฮะ ฮะ ลูกมึงจะเป็นเหี้ยอะไร ฮะ ก็ช่างหัวปอดลูกมึง มึงจะมาร้องขออะไร ไอ้คอมเมนต์ที่เขาเข้าไปเนี่ย เขาเข้าไปบอกมึงนะ แต่มึงสองตัวเรียกเขามันงุ้นมันงี้ โอ้ย อีสถุน นะ อีคนไม่มีการศึกษาวงเล็บอีคกนะคะ นะ อีคนไม่มีการศึกษา นะ อ่านภาษาไทยยังตีไม่แตกเลยนะฮะ หันไปถามผัว ฮะ ฮะ คุณภาพชีวิตก็อ่านเป็น ชีวิตในประจำวัน อะไรของมึง อะไรของมึง ฮะ ตีความหมายโจทย์ คอมเมนต์ยังไม่แตกเลย มึงบอกว่าไง มึงไม่ต้องการคอมเมนต์ แล้วมึงทำมาหาแดกใน YouTube ทำไม ฮะ ทำมาหาแดกทำไม ในเมื่อมึงรับคอมเมนต์ไม่ได้ ฮะ เขาเม้นต์มา มึงทำไม่ทำ มึงก็ว่าไปอีกแบบนึง มึงไม่ต้องมานั่งวิจารณ์คอมเมนต์เขา เขามีสิทธิ์เม้นต์ เขาใช้เน็ตบ้านมึงไง เหมือนมึงถามเขาว่า มึงไม่ได้มาเลี้ยงลูกกูนะ มึงไม่ได้มาจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกกู เขาจะไปให้ทำเหี้ยอะไร มึงทำกันมา มึงเบ่งออกมา มึงก็เลี้ยงหาแดกก็ไม่เซ ฮะ สีกันมึงก็ทำมา ถ้ามึงสีกันออกมาเป็นลิงอย่างเงี้ย มึงก็ต้องรับผิดชอบ ใครจะมานั่งรับผิดชอบมึงล่ะ ฮะ คนดูมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ คนดูมีสิทธิ์ให้วิวมึงแดก ให้มึงใช้ไง ฮะ มึงควรสำนึกในบุญคุณที่เขาเข้าไปให้วิวมึงไง อีสัตว์ ฮะ เขาเขียนคอมเมนต์ มึงก็ได้ไง ฮะ แล้วมึงยังมานั่งปีกกล้าขาแข็ง มึงเป็นเจ้าของ YouTube ไง อีควาย กูถามหน่อย ฮะ ลูกมึงจะปากกือปากแตกปากเหี้ยอะไรก็เรื่องหัวปอกมึง แต่เนี่ยมึงถ่ายให้ดูพฤติกรรม เขาเห็นทุกวัน ทำไมเขามีสิทธิ์ เขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด มึงเข้าใจ มึงอ่านคอมเมนต์แตกไหมวะ ฮะ อ่านให้พวกกูฟังอะ กูยังนั่งขำเลยไอ้เหี้ย อ่านโจทย์ไม่แตกนะ ในความหมายเขาเขียนดีนะ เขาไม่ได้ด่ามึงเลย แต่พวกมึงสองตัวหาว่าเขาไปด่า เขาแนะนำนะ ไอ้คำว่ามึงจะสอนลูกมึงอย่างงู้นอย่างเงี้ย สอนให้มันเรียกมึงสองตัวก่อนไหม ฮะ เรียกอีคังคากกับไอ้บักขี้เกียจน่ะ เรียกชื่อนามสกุลให้ถูกก่อนไหม ชื่อลูกมึง มึงบอกถูกไหม ชื่อลูกมันน่ะ ชื่อลูกมึงอะ ฮะ ชื่อนามสกุลอะ มึงถามลูกมึงดิ ฮะ บางครั้งอะนะ ลูกมึงพูดอะ มึงยังไม่เข้าใจเลย ตัวมึงยังไม่เข้าใจลูกมึงเลยว่าลูกมึงพูดอะไร มึงยังหันไปถามไอ้เป๋แล้วมันก่อนมึงกินไก่กันน่ะ ฮะ มึงยังไม่เข้าใจลูกมึงเลย ไอ้ควาย ฮะ เนี่ยผลของการอะไร ไม่เรียน มันบอกว่าไงทุกคน ค่อยน่ะกว่าจะเขียนชื่อนามสกุลเขียนหนังสือได้อะ อายุ 8 ขวบ อ้าว ก็มันจริงอยู่แล้วนะ เนี่ยเสียงเป็นไง เสียงโหยหวน อ่ะมันจริงอยู่แล้วนะก็แม่มึงไงอีกี่โกนอีหมอยอ่ะอีหมอยสามเส้นน่ะนะฮะอีหมอยอีหมอนน่ะนะสามเส้นน่ะนะฮะมันไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษามันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินทองแม่มึงอะเห็นเงินเป็นใหญ่นะพวกมึงอะ โตมามึงได้รับความ เขาเรียกอะไรได้ใช้ความเป็น เด็กสาวไหมกูถามหน่อยความที่เป็นเด็กสาวความที่เป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่น17 18มึงได้เป็นไหมไม่ได้เป็นเลยขายกี่ก่อนไงฮะ อายุ12พวกมึงก็ขายกันแล้วอ่ะแม่มึงก็เอามาขายแล้วไงนะลงไม้อ่ะฮะมึงได้ใช้ชีวิตในวัยรุ่นกันไหมมึงก็ไม่ได้ใช้เพราะอะไรพวกมึงต้องทำมาหาแดกแม่มึงน่ะนะมีใครมีลูกนะมีลูกสาวมันก็เอาไปล่อนขายแล้วพวกมึงได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เพราะอะไรก็ขุมนรกไงก็มึงพูดเองไงอีโคกอีควายฮะแล้วลูกมึงเนี่ยฮะป.5 เนี่ย มันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะมึงอะทุกข์มึงอะทุกข์ใจนะมึงอะทุกข์ใจรับไม่ได้นะคอมเมนต์จี้จุดใจแต๊ดมึงรับไม่ได้นะส่วนไอ้หน้านอแต๊ดมึงจะนั่งกำกับทำพ่อมึงเหรอฮะมึงเรียก FC นะพี่สาวนู้นต่อหน้ากล้องนะพี่สาวนู้นพี่สาวนี้ไอสัตว์นั่งหลังกล้องเรียกเขามันงุ้นมันอย่างงี้ไอสัตว์มึงสำนึกบุญคุณมั่งไม่นั้นจะมึงเวลาจบคลิปจะมานั่งกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับช่วยตามใน Facebook ด้วยนะครับจะได้มีเงินค่าขนมลูกมึงขนมลูกมึงเหี้ยอะไรพวกมึงเอาไปแดกไงฮะลูกมึงแดกเหี้ยอะไรแดกแต่นมไงแดกแต่ลมไงฮะและไอการที่มึงบอกว่าไงอ่ะมาพนันกันไหมว่าลูกกูอ่ะได้ไปโรงเรียนหรือไม่ได้ไปโรงเรียนมากูเดิมพันด้วยบ้านเหรออีเหี้ยมึงอะนะเขาเห็นทุกอากัปกิริยานะไอการที่ลูกมึงตอนเล็กๆน่ะมึงก็เอาลูกมึงไปขังนะขังในรถแล้วนอนในรถพวกมึงก็นั่งแดกเปิดแอร์ในรถนะโตมาบ้านนี้เสร็จมึงก็ขังลูกมึงมึงกับแม่มึงอะเป็นคนพูดเองว่าเอามันเข้าไปข้างในอัดประตูเลย มึงพูดในคลิปนะทุกคนจำได้ไหมคะมันพูดนะ มันพูดในคลิปมันชอบขังลูกมันในเวลาที่มันทำคลิปหรือลูกมันมาก่อกวนสังเกตไหมคะเขาเห็นพฤติกรรมมึงหมดนะมึงเอาเวลาที่มึงนั่งตอแหลพามน้ำลายเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยเขาบอกมึงดีๆเนี่ยมึงก็หาว่าเขาด่าเหี้ยอะไรนะเขาด่าอะไรเขาแนะนำเขาติชมไม่นั้นอ่ะ มึงจะรับแต่คำอวยๆแล้วมึงก็จะหลงระเริงมึงก็ไม่ได้ปรับนิสัยและสันดานถ้ามึงรับคำติชมแล้วมึงเอาไปปรับปรุงกูว่า FC จะรักมึงอีกเยอะนะแต่ทีนี้ว่าสันดานมึงออกมาแบบเนี้ยใครเขาจะรับมึงได้นะอะไรนิดอะไรหน่อยก็หาว่าเขาว่าหาว่าเขาด่ามึงเข้าใจภาษาไทยไหมวะอีสัตว์ฮะอีหัวมันนะอีหน้าหมูนะมึงเข้าใจไหมวะคำด่าก็คือคำด่าคำติชมก็คือคำที่ มึงปรับเปลี่ยนและนิสัยและพฤติกรรมทำให้มึงจะได้ดูดีขึ้นแต่มึงไม่เข้าใจไงมึงคิดคำว่าไอ้คำติชมคือคำด่าฮะเขาเรียกว่าไม่เข้าใจภาษาไทยและตีโจทย์ไม่แตกเลยโง่เป็นควายไงอีส้นตีนมึงเข้าใจไหมฮะผัวมึงอะมันไม่ได้สอนมึงในทางที่ดีผัวมึงอะมันเหี้ยไงมันเหี้ยไอ้เรื่องเหี้ยมันฉลาดนะไอ้เรื่องตอแหลไอ้เรื่องขี้โกงเนี่ยมึงรู้สันดานผัวมึงนี่ฮะไม่นั้นไอ้วันที่แดกจุมันจะหยุมหัวกันเหรอวันนั้นวันนี้แดกอีกแล้วนะไอ้ปอบอะไอ้แมงดา นะแดกได้ทุกวี่ทุกวันเมื่อไหร่มึงจะตายห่าวะไอ้สัตว์เอ้ยแดกดิบขนาดเนี้ยเมื่อไหร่มึงจะเป็นโรคพยาธิในสมองมึงตายวะไอ้ส้นตีนฮะแม่หนังเหนียวจริงๆแดกได้ทุกวัน เรากินเนี่ยเราก็ต้องประหยัดนะเราจะมากินอาหารหรูๆได้ยังไงเราก็ต้องกิน กินแบบนี้วันไหนกิน ดีแล้วก็กินเราไม่ได้มากินดีทุกวันอีโคกอีสัตว์ตอนมึงมีแดกอะฮะมึงแดกทุกวันนะแต่ตอนนี้ทำไมฮะ ไม่มีปัญญาวิวตก วิวตกเลยต้องหันมาแดกส้มตำไก่ย่างหน่อไม้กูไม่ได้ดูถูกอาหารแต่กูดูถูกมึงกับผัวมึงตัวมึงสองตัวนะวงเล็บตัวมึงสองตัวนะที่กูดูถูกนะแดกอะแดกเหมือนเดิมนะไม่มีพัฒนาไม่มีสร้างสรรค์นะอย่าบอกนะมาดูทำไมก็กูจะดูอ่ะกูไม่ได้ใช้เน็ตบ้านพ่อบ้านแม่มึงไงไอสัตว์กูใช้เน็ตบ้านกูกูมีสิทธิ์ดูได้ on the world มึงเข้าใจป่ะอ่ะไม่เข้าใจอีกทั่วโลกทั่วโลกอีสัตว์นะถ้ามึงไม่อยากให้กูดูมึงก็ปิดเป็น private นะปิดเป็นดูเอาเองดูกันเองซะอีสัตว์ไม่ต้องทำมาหาแดกใน YouTube ในเมื่อหาแดก YouTube มึงรับคำติชมไม่ได้ก็ต้องไปแดกข้าวกับเกลือไปอีส้นตีนนะหรือไม่ก็แดกส้นตีนผัวมึงซะฮะปากดีจริงๆพ่อ เรากินแบบเนี้ยเรากินอาหารอย่างเงี้ยนะอย่างนี้ทุกวันนะพ่อนะอุ้ยตอแหลอีสัตว์มึงอย่านั่งตอแหลเลยอีควายฮะอี พูดจาตอแหลกับกอกคำพูดนะไม่มีใครก็เชื่อมึงหรอกอีควายนะลูกมึงจะไปโรงเรียนหรือไม่ไปโรงเรียนหรือลูกมึงจะเป็นเหี้ยอะไรก็ลั่งหัวปอดมึงนะแต่มันในเมื่อมึงถ่ายให้ดู พวกกูก็ต้องจอบนะพวกกูก็ต้องมีสิทธิวิจารณ์นะมึงยังมาจอบพวกกูกันเลยฮะแต่ละช่องมึงยังมาจอบเลยอีส้นตีนแล้วมึงจะเอามาพูดได้ไงไอ้คำที่มึงพูดว่า มีเม้นอยู่เม้นหนึ่งนะ ค่อยไปเจอนะหลังบ้านค่อยโถอีสัตว์ทุกคนมันไม่ได้ไปเม้นอะไรมันหรอกมันมาจอบช่องแฉนะแล้วมันเอาคอมเมนต์แต่ละคนน่ะขึ้นมาพูดนะไม่มีอีกแล้วไอเดียที่มึงจะทำสร้างสรรค์ช่องมึงอ่ะไม่มีแล้วไอ้ส้นตีนไอ้หน้านอแต๊ดนะไอ้บักคุกคีไอ้มาสีพ่อสีแม่มึงนะมึงอย่าสอยถ้ามึงสอยอย่างนั้นมึงนั่งข้างหน้าเลยอย่าหน้าตัวเมียนะไอ้แมงดาฮะมึงนั่งอยู่หลังหลบหลังกล้องทำพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ฮะเก่งจริงนั่งไลฟ์เสร็จทำไมไม่ไลฟ์อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์ช่องมึงเหรอฮะเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์เหรอฮะไอ้หน้าขี้กากแดกนะไอ้ขี้กากขี้เกื้องกางเกงหลุยส์วิตตองมึงอ่ะฮะใส่มากี่วันแล้วไอ้เหี้ยเมือกเยี่ยวมึงคงแข็งแข็งแล้วมั้งไอ้ตองเป้ามึงอ่ะฮะไอ้สัตว์กางเกงในก็ไม่ได้นุ่งอ่ะโทงโทงอีนี่กับชุดชั้นในก็ไม่ใส่ ตีกันมันเลยมึงฮะโสโครกผีแม่งเข้าใจจับให้มึงสองตัวสกปรกมาอยู่ด้วยกันนะอีนี่ก็ปากหมาไอ้นี่ทำไมอีนี่ก็ปากเข้ารูเข็มไอ้เฮียนี่ก็อะไรปากสมะแจ๊ะไงไอ้หน้านอแต๊ดนะมึงสองตัวนี้แม่งเฮียได้ใจนะลูกมึงอะเหรอ มึงอย่าท้าถ้ามึงแน่ใจว่ามึงจะ มาชวนคนดูเล่นการพนันถือว่าผิดกฎหมายนะอีสัตว์กูเข้าใจมึงเข้าใจไหมฮะมึงไม่เข้าใจไอ้คำที่เวลามึงพูดออกสื่อเนี่ยผิด มึงเข้าใจไหมผัวมึงบอกมึงไหม ฮะผัวมึงบอกมึงไหมแล้วมึงมาท้าว่าเนี่ยถ้าลูกค่อยไปโรงเรียนเอาไหมพนันบ้านหลังนี้แล้วเวลาเจ้าแพ้เจ้าจะต้องจ่ายเท่าราคาหลังนี้ มึงไปเล่นกันสองคนปะฮะมึงสองตัวผัวเมียไปเล่นกันปะฮะอีสัตว์ แค่พวกกูเข้าไปจอบมึงมึงก็ได้วิวแดกนั่งแดกส้มตำไก่ย่างมีแดกไปจ้อยอะไรนะก้อยเนื้อ จุเนื้อของมึงสองตัวเนี่ยฮะให้มึงมีแดกทุกวันเนี้ยก็บุญคุณเหลือขนาแล้วยังมานั่งท้านุ่นท้านี่เฮียพวกมึงมีสิทธิ์เฮียอะไรฮะทำไมพวกกูต้องไปพนันกับมึงฮะในเมื่อมึงหาแดกมึงก็ต้องรับคำติชมให้ได้มึงเข้าใจไหมอีควายนะอีโสโครกอีมนุษย์28วันอีเมียทาสนะอีนักท่องเที่ยวนะผู้ไม่มีเฮียอะไรสิทธิ์เฮียอะไรเลยนะมีแต่ความอะไรความสถุนต่ำตมนะอีโสโครกแดกไปวันๆเนี่ยมันให้มึงแค่แดกไงอีทาสรับใช้นะมึงมัน มันไม่มีดราม่าวิวมันก็ไม่ขึ้นมันก็เลยให้มึงออกมานั่งด่าแทนมันไงนะเพราะอะไรเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยมันฉลาดมึงอะมันโง่นะมึงเลยด่าให้มันนะแล้วเป็นไงเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมานั่งด่านั่งพูดให้นะเป็นไงเงินเข้ากระเป๋าใครก็เข้ากระเป๋าไอ้แมงดาไงนะอีขี้ข้านี่ทุกคนวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งที่มันพาลูกมันไปตลาดนะจะเล่าให้ฟังคลิปนั้นลืมเล่าให้ทุกคนฟังมันไปตลาดที่มันไปซื้อที่มันอุ้มลูกมันซื้อไก่อะ จำได้ไหมคะที่มันกินไก่กันมื้อแลงที่มันออกไปเที่ยวกัน แล้วมันไปซื้อกับข้าวที่ตลาดคำหาอวน แล้วทีนี้มันซื้อมะละกอแล้วทีนี้อีคก ไอเป๋อีคกให้ไอเป๋ถือไอเป๋ก็โยนให้อีลิงทีนี้อีลิงมันถือไม่ไหวมันก็เลยบอกว่า เอาไปให้อ้นเอาไปให้อีคนของใจอ่ะเรียกชื่ออีลิ้นยาวอ่ะ เรียกชื่ออีลิ้นยาวทุกคนคิดเอาผัวมึงอ่ะ มันไม่ได้จำชื่อมึงเลยมันจำแต่ชื่ออีหนองใน นะมันเรียกอีอ้นอีอ้นกูเรียกเลยอ่ะกูเรียกเลยนะอ้นอ้นอ้นมันไม่ได้เรียกมึงอีคังคากนะมันเรียกมึงมันเรียกน้องเมียมันเรียกชื่ออีหนองในคิดเอาใจมันน่ะอยู่ที่อีหนองใน นะแม้กระทั่งจะไปไหนมาไหนหลงเรียกชื่ออีหนองในแต่ลืมชื่ออีคังคากมึงคิดเอาผัวมึงอะเรียกชื่อมึงอะทุกคน ไปดูได้เลยคลิปนั้นอะนะถ้าฟังดีๆจะรู้ว่ามันเรียกชื่อ อีลิ้นยาว มันเรียกผิดจริงๆมันจะเรียกอีโคกแต่มันไปเรียกชื่ออีลิ้นยาว ได้ยินลองไปฟังดูนะคะถ้าบางคนเผินๆจะไม่ค่อยได้ยินนะพอดีเดือนมี Translate Google แปลให้ <laughs> นะมี Translate Google ภาษาอีสานนะบอกเดือนมาเฮ้ยเดือนประเด็นนี้ มันเรียกน้องเมียเว้ย ใจมันอยู่ที่อีเตี้ย มันเรียกชื่ออีเตี้ยหายใจเข้าออกเป็นอีเตี้ยไม่นั้นมันผัวมึงจะบอกเหรอรักมึงไปวันๆนะมีการถามผัวว่าพ่อชอบผู้หญิงผู้ชายชอบผู้หญิงผิวขาวหรือผิวดำนะไอ้นี่อึกอักอึกอักมันแล้วแต่คนนะแม่โถใจจริงอะมันไม่รักมึงหรอกอีควายนะมันเอามึงมาเป็นขี้ข้าอีขาเบียดแม่ จะไปออกกำลังกายดูกางเกงเด่นหนีบเข้าไปอยู่ในเม็ดตัด ดูดิดากก็โอ้โหเป็นไงกางเกงเข้าไปอยู่ในรูตัดรูดากมึงอะฮะอีโสโครกยังมีหน้ามาวิ่งออกกำลังกายให้พวกกูดูอีกอีควายนะทีหลังอะมึงหัดใส่ชุดชั้นในก่อนนะเวลาวิ่งอีเหี้ยนมตีหน้าพับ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 นะไม่ได้ดูสังขารและสารล่างเลยมึงสองตัวเนี่ยนะแดกจนจะเดินก็ไม่ไหวอยู่แล้วอีโสโครกอีสกปรกนะอีลูกแม่ไม่รักนะอีปากทรพีอีทรพีอีปากเท่าลูกเข็มนะอีคนมักง่ายนะอีคนอะไรอีคนผัวไม่รักนะไอ้แมงดามันไม่ได้รักมึงหรอกนะมันรักน้องมึงมึงเข้าใจไหม อีอะไร อีโง่นะ อีควายนะ เป็นควายเป็นทาสรับใช้ของมึงนะ ตลอดชีพตลอดลูกมึงยังมีลูกมีหลานอะไร อีควาย ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ